ตั้งสาธุชนบันดาลใทสัตงหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารับกันในเรื่องวิชาสามต่อไปความจริงวิชาสามที่ระยะฝึกนี่จะมีวิชาสองเท่านั้นละดับต้นในช่วงแห่งชาโลกีก็มีอยู่วิชาสองขึ้นหนึ่งทิจุคิยานสองปุเพนิวาสานุสติยาน ในเรื่องของการมีทีฝึกที่จุคุยานก็ว่ากันมาอย่างเข้าคร่าวแต่ถ้าว่าที่พูดมาแบบเข้าคร่าวนี้ก็เป็นการหนักมากแล้วคนดีเขาปฏิบัติจริงจังอ่ะไม่ได้รับฟังมากอย่างนี้เพราะว่าท่านเอาดีกันท่านจับเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งท่านชีวิตเช่าแรกกัน ว่าความดีเพียงเท่านี้ถ้าไม่ได้ให้มันตายไปถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทมีกำลังใจเข้มแข็งอย่างนี้จะว่าแต่ทิพยคุยานเลยอภิญญาหกฤปริสมิทาย,ยานความเป็นพระอรหันย่อมเป็นของไม่ยากสำหรับธรรมบรรดาท่านพุทธบริษัท ความจริงการปฏิบัติความดีไม่ต้องลงทุนแม้จะอยู่ในมุ้งแล้วก็ทําได้อยู่ในกลางไร่กลางนาแล้วก็ทําได้กําลังไถนากําลังเกี่ยวข้าวกาลังหาข้าวกําลังใด่หญ้าำลังจูงควายกินน้ํากําลังแบกหาบของไปขายเดินไปรับเร์การนั่งอยู่ในเก้าอี้ที่ทำงานกําลังทําการค้าขายก็ทํา,า,าทได้ทุกเวลา ไม่จำเป็นต,ต้องไปหาเวลาพิเศษที่ไหนงานทุกอย่างมันมีเวลาว่างหนึ่งนาทีสองนาทีจิตจับทันทีให้มันชินมา,ามอารมณ์ให้ชินอย่างนี้ประเดี๋ยวก็ได้ที่ไม่ได้จริงๆในขะี้เกียจถ้าถ้าภาษาโบราณเขาเรียกกันว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ ไม่มีจิตใจที่เอาจริงเอาจังอะไรในด้านบารมีสิบประการหาอะไรใช้ไม่ได้เลยเมื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่บาทสี่เป็นเรื่องสำคัญฉันพระมีความพอใจพอใจที่จะปฏิบัติอย่างนั้นเวลาไหนที่เป็นเวลาว่างทำทันที เวลาทําก็บอกแล้วไม่ต้องไปนั่งหลับตาปีอวดเชืบ้านหลับตาก็ได้ลืมตายก็ได้นึกถึงคำบารนานึกสัมภาพที่เราต้องการไม่เห็นยากลาบากอะไรเราไม่ปล่อยใหอารมณ์ของเราว่างไปโดยไร้ายประโยชน์ใช้เล็กใช้น้อยกระจุงกระจิ๋มกระจุงกระจิ๋มประเดี๋ยวมันก็ได้ดีมันดีเร็ว เฉพาะอย่างยิ่งถ้าเวลาเดินไปทํางานยิ่งดีใหญ่ตอนเดินนี่จะจับอารมณ์ให้มันอยู่ที่ใจภาพอะไรที่เราจับไว้ให้มันทรงอยู่หรือคำภาวนาที่ภาวนาไว้ให้ภาวนาอยู่เป็นอันว่าเราไม่ปล่อยจิตของเราให้ว่างไปในด้านไม่สดใสไปในด้านของอกุศล <c oughs> อารมณ์จิตไม่ก็ได้ตอนนี้เวลาใช้เวลาใช้ที่ไยุยาน ถ้าใหม่ๆก็อย่าเรียกว่าอย่าประมาทเกินไปหรือว่าอย่าทนงเกินไปเราเคยทําใจของเรายัางไงจิตอารมณ์ทรงตัวอยู่และพยากรณ์ไม่ผิดทุกครั้งที่ต้องการจะพึงรู้ต้องทําอย่างนั้นอย่างเช่นเราจับเตโชกสินก็นดี โอทาแตกสิงก่นดีอะโลกสิงก่ดีพ,พุทธานุสติคือรูปพระพุทธเจ้าก็ตามรูปพระพุทธรูเหรืออะไรก็ตามถ้าจิตก่อนจะใช้ความรู้จิตจับอารมณ์นั้นอยู่ให้ภาพนิมิตทรงตัวอยู่จำใสขนาดไหนแล้วไม่ผิดพลาดเราก็ต้องทำอย่างนั้นทุกครั้งการทำอย่างนั้นใหม่ๆอาจจะช้าแต่ถ้าว่าไม่เป็นไร พอนานๆไปเมียการคล่องนึกปั๊บภาพเกิดปุ๊บดูได้ปั๊บรู้ได้ทันทีหนักๆเข้าก็ไม่ต้องพอจิตอยากจะรู้ปภ,ภาพนั้นเกิดปั๊บภาพนั้นหายไปภาพที่ต้องการเกิดรู้ได้ทันที <c oughs> เพียงแ,แค่ขน,นะจิตเดียวแต่ได้ว่ายังไม่คล่องต้องคุมอารมณ์ให้ดีแต่คือนภาพนี้ไมิจะเกิดก็ทันทีทันใดนั้นเสียแน่ ไม่เช่าปลาทานก็กินนี่ตามแบบท่านบอกว่าอยากจะดูภาพนรกจับนิมิตก่อนจับนิมิตก่อนนี่เป็นของดีภาพจะแจ่มใสจับให้ภาพแจ่มใสเท่าที่แจ่มใสจะเพลิงได้แล้วก็นึกต่อไปว่าต่อน,นี้ไปเราต้องการดูนรกขุมไหนล่ะต้องเลือกเป็นคุมค้มๆแต่ขอดูนรกอย่างเดียวแล้วก็มันเป็นทะเลเพลิงฟึกไปหมด เลยเอาเรื่องของเราอะไรไม่ได้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าคนนี้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนทําใจให้เป็นกลางเสียก่อนทำจิตให้เป็นสมาธิอารมณ์แนบสนิทอย่าไปน,นึกว่าเขาเคยดีเคยชั่วมาก่อนอารมณ์นั้นต้องทิ้งไปทันทีเนี่ยก็ทรงอารมณ์ความดีเข้าไว้เพื่ออารมณ์เป็นสมาธิเป็นเอกก,ะกะตาอารมณ์อารมณ์เป็นกลางจับภาพที่มิถแจมใส และต้องการดูว่าคนนั้นเนี่ยเขาตายไปแล้วเขาไปอยู่ที่ไหนภาพนั้นจะปรากฏกับจิตไม่ใช่ปรากฏกับตาแต่เกลือถ้ามีความชมนานาญจริงๆก็เหมือนกับกปรากฏกับตาถ้าเวลาคนมาเกิดสัตวดมาเกิดเราก็อยากจะทราบว่า,าคนนี้เดิมทีมาจากไหนก่อนจะมาเกิดที่นี่นภาพนั้นก็ปรากฏ อย่างนี้ท่านเปลี่ยนไปเรียกจุตูป,ปาทิยานก็คือทิพยุยคุยานนั่นเองเนี่ยท่านจะต้องการใช้ทิพยุกยคุยานจริงๆพระพุทธเจ้าตรัสว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้เราต้องการเห็นสัตว์นรกก็ได้เราต้องการคุยกับสัตว์นรกก็ได้เราต้องการคุยกันในนิริยาบาลก็ได้เราต้องการเห็นเปรตต้องการคุยกับเปรตก็ได ต้องการเห็นอสุรกายคุยกับสุรกายก็ได้ต้องการเห็นสัตวิรจชนันคุยกับสัตวิรจฉานคนได้ <c oughs> ต้องการเห็นคนเลือสัตว์ที่อยู่ในโลกนี้ว่าเวลานี้อยู่ที่ไหนทําอะไรอยู่เราก็เห็นได้แล้วก็รู้ได้ต้องการเห็นเทวดาอยากจะคุยกับเทวดาเราก็ทําได้ต้องการเห็นพรหมอยากจะพูดกับพรหมเราก็ทําได้ เอาแค่ผมก่อนเพราะอารมณ์ชานนแค่ผรมอย่าเพิ่งย่องไปพระนิพพานถ้าอารมณ์อย่างนี้แต่ก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานละสวยแล้วแค่ชาโลกีอย่าเพิ่งพูดกันเรื่องพระนิพพานให้บางคนสินห้ามยังไม่ครเถียงเรื่องพระนิพพานเป็นเอ็นข้อเป็นเอ็นคุยกับมงชงเชงรู้นิพพานอย่างนั้นอย่างนี้ ใกล้ตัวเองจะตกมาอกคุมไหนยังไม่รู้เลยในเมื่อสินห้ามันไม่ครอบมันตกมากกันแน่นี่จะตกมากคุมไหนยังไม่รู้ย่องจะไปรู้เรื่องนิพพานแม่น่าสลดใจจริงๆน่าสงสารบางทีโอ้โหคุยขู่เคยคุยอาจารย์ทันไลาแพ้มาเยอะแล้วนี่เคยได้ฟัง ไล่สะแพ้มาหาจุดจบไม่ได้ฟังไปฟังมาไอ้ท่าก็เลยคิดในใจเออคนอย่างนี้ถ้ามาคุยกับเราเข้าเราก็แพ้เหมือนกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะแกะไม่ได้รู้อะไรเลยแกคุยออกนอกลู่นอกทางไปใครเขาอยาสู้แต่แบบนี้ไม่มีใครเขาสู้หรอกแกไม่ได้เข้าทางไถไปทางโน้นไถไปทางนี้ หาจุดนี่แน่นอนหาความดีไม่ได้แล้วใครเขาจะคุยกันก็รวมความพูดง่ายๆ่ะถ้าเราจะไปคุยกับคนบ้าเพื่อเอาประโยชน์มันจะได้ประโยชน์อะไรคนคนนั้นยังบ้าโลภบ้าโกรธบ้าหลงบ้าในโลกกระทำบ,บ้าลาบบ้ายศบ้ารุนเรสนบ้าสุขถ้าเราเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าในขั้นละเอียดจนกระทั่งถึงทิพย์กุยาน ไปคุยกับคนบ้าแบบนั้นเราก็บ้าไม่ทันเขาเพราะเรามันเริ่มปลดบ้าซะแล้วนี่ก็เป็นอันว่าไม่ต้องคุยกันดีกว่ายอมแพ้เขาไปซเลยทีตามพระโบราณนั่นกล่าวว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมนันคือแพ้ยอดโดยไม่ยอมทําความชั่วด้วยอย่างนี้เป็นพระหมายถึงว่าเป็นผู้รเระเสิฐ คนชนะโดยกำลังของความชั่วเป็นมันมันแต่ผู้ฆ่าความดีเราก็ยอมแพ้ซสดีกว่านี่เป็นอนวุวาอารมณ์รู้ในด้านทิศยคุยานถ้าจะใช้กันจริงๆมันใช้ได้ทั้งแปดอย่างเออหนึ่งทิศยคุยานถ้าเราได้จงคล่อง ว่าตามที่พูดมันแล้วต้องการจะเห็นสัตว์รกคนได้คุยกันได้อยากจะรู้ว่าแกทําไมจึงเกิดเมื่อเป็นมนุษย์แกทําอะไรมราจะมา,ากมตกนรกแบบนี้แล้วก็ถามเขาได้แล้วก็พูดเขาได้ <c oughs> <c oughs> ตัวอย่างเช่นพระมหาโมคัลานะท่านกับปฏิบัติอย่างน,นี้เป็นปกติแต่นั่นท่านใช้ปัญญาสามบาบัติย่องลงไปทั้งตัวไม่ใช่ที่ปรคุยาน แต่ทิยู่ขุยานีองค์สมเด็จพระพิชิตธมานก็บอกว่าทําได้เดือท่านที่ได้กันมาแล้วในชาติปัจจุบันนี้ก็มีทมถีไปท่านก็ทำได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าท่านทำไม่ได้อยากจะคุยกับเปรตอยากจะเห็นเปรตอยากจะเห็นรัปสุรกายคุยกับสุรกายนี่เป็นเรื่องของทิฏฐุขุยญาย คำว่าทิพตัวนี้เป็นการเห็นเห็นแล้วก็คุยกันได้ถ้าสมาธิดีถ้าสมาธิส่งตัวไม่นานเห็นได้แต่คุยไม่ได้คุยได้แต่คุยนานไม่ได้หายไปซะแล้วต้องตั้งท่ากันใหม่มการจัดตั้งเวลาของสมาธิเป็นของสําคัญ <c oughs> เป็นอันว่าลักษณะการเห็นอย่างนี้ท่านเรียกว่าทิพยคุยานยการรู้ว่าคนนี้ตายแล้วไปเกิดที่ไหน เกิดบนสวรรค์เกิดเป็นพรหมเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นสุรกายเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉชานเกิดเป็นคนแล้วว่าคนและสัตว์ที่มาเกิดวันนี้เดิมทีมาจากไหนเรารู้ต้นสายปลายเหตุแล้วก็ใช้ทิพยิคุยานนั่นแหละเป็นเครื่องรู้แต่ว่าท่านเรียกว่าโจตูปปาติยานรู้การเกิดและการตายของสัตว์ ด้วยการมาเกิดและการตายไปอยู่ของสัตว์ก็ความจริงก็เป็นทิฏฐิขุยานั่นเองตอนนี้มายานหนึ่งที่เรียกว่าปุเพนิวาสารุสติยานยานอันนี้รู้สึกว่าจะยุ่งสักนิดมาให้คนต้องการกันเหลือเกินอยากจะรู้ว่าาติก่อนเป็นอะไรกันบ้างเป็นปี่เป็นม้องเป็นอะไรฉัดนั้นเป็นอะไรฉัดนี้เป็นอะไร แต่ความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องก,วกลวยๆสำหรับท่านที่เอาจริงเอาจังกล้วยจริงๆกล้วยน้ำว้าสุกสุกก็ไม่งอมจัดนักยังไม่ดิบจัดกำลังอร่อยออร่อยแต่สำหรับท่านที่ไม่เอาจริงนี่รู้สึก,กว่าหนักจัดไปหน่อยถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าก็กล้วยน้ำว้าดิบถ้าเป็นกล้วยสุกก็เห็นจะต้องเป็นกล้วยตันนี้กินยาก ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับกําลังใจเท่านั้นถ้ากําลังใจของเราดีที่อย่างเดียวมันก็หมดเรื่องมันก็ได้ทุกอย่างไม่มีอะไรน่าวิตกกลางนปนเพนิวาสานุสติยานแปลว่าระลึกชาติหนหลังได้ตามแบบฉบับท่านบอกให้พยายามนึกถึงเมื่อวานนี้ทําอะไรบ้าง เมื่อวันเสืน,นี้ทําอะไรบ้างเมื่อเดินก่อนทาอะไรบ้างเมื่อปีก่อนทำอะไรบ้างถอ,อ,อยหลังไปจนถึงชาติที่หนึ่งที่สองที่สามแต่มวไล่เบี้ยอย่างนี้ก็ไม่ทันกินถ้าจะให้ทานจริง,รงๆเขาต้องปฏิบัติกันแบบนี้เป็นอนุนว่าถ้าต้องการจะทราบว่าชาติไหนเราเคยเกิดมาแล้วกี่ชาติจะไปเอาอย่างนั้นไม่ได้ เี่เมื่อชาติก่อนต่ชาตินี้เราเคยเกิดเป็นอะไรทำใจมันสบายอย่าเข้าข้างตัวเอาจิตเขาตัง้งขึ้นเป็นอวิป็นเอกรกาตอารมณ์ให้สงบสงัดจริงๆเมื่อจิตสบายถึงที่สุดคลายจิตมาถึงอุปจารสมาธิก็คือใช่ตอารมณ์จิตคิดว่าชาติก่อนเราเป็นอะไรหนออารมณ์จิตก็จะบอกทันที อารมณ์จิตครั้งแรกบอกอยังไงต้องเชื่อตามนั้นทันทีอย่าใช่รมคิดไข้วนถ้าใช่รมคิดไขคค้วนไม่จริงหรือไม่จริงตัวนี้พังแล้วโอปาทานกินเป็นนั้นว่าท่านลองฝึกอยู่แบบนี้บ่อยๆถ้ามันฝึดทางดีทําจิตให้สบายก็นึกไปว่าไอชาตินั้นเราเคยเป็นอะไรเนาะชาติที่สี่ สภาวะมันปรากฏบอกความรู้สึกก็เชื่อตามนั้นแล้วต้องหาเหตุผลว่าในชาตินั้นเราเคยทําอะไรบ้างเป็นคนในมินิสายใจคอเป็นยังไงถ้ารู้ได้ตามนั้นก็วิสุทธิความจริงในสายใจคอจริยาในกี่ชาติกี่ชาติกับชาตินี้มันคล้ายคลึงกันหมดเคยเปื้เป้าเปืเป้าอย่างคนพูดให้ฟังนี่ก็เปื้เป้าเปืเป้า,ปามาทุกชาติ สมุตานาดิยาหาโอโอตริมนุสธรรม <c oughs> เป็นอนันว่าที่พระพุทธเจ้าเร่งกล่าวว่าพระสาวกทิ้งนิสัยไม่ได้มันก็ทิ้งกันไม่ได้ในทุกชาติเป็นอนันว่าถ้าเราต้องการปรุเพนิวาสานุสติยาณก็ทํามันเรื่อยๆทําใจสบายเห <c oughs> ็นขอทานนี้กว่าเออ,อเราเคยเป็นขอทานไหมเนาะ ถ้าจิตมันสบายภาพถ้าเราเคยเป็นข้อทานจริงภาพขอเข้อทานมันก็จะปรากฏถ้าเราไม่เคยเป็นภาพนั้นมันก็ไม่ปรากฏเคยเห็นสุนัขเดินมาเราคิดว่าโอ้นี่เราเคยเป็นสุนัขมาหรือเปล่าถ้าจิตมันบริสุทธิ์จริงๆในเวลานั้นคิดว่าจะกจิเลสจริงๆมันก็จะปรากฏภาพถ้าเราเคยเป็นสุนัขเคยเป็นมาแล้วกี่วาระรูปร่างลักษณะเป็นยังไงมันจะบอกความสุขความทุกข์ทั้งหมด ได้เคยเห็นคนที่เขารับราชการมีแง่งมีตำแหน่งมีธน,นูเบรอเรรอจิตเป็นสุขสบายไม่มีกังวลใดๆคิดว่าเราเคยเป็นอย่างนี้บ้างไมหนอชาติไหนแต่งตัวยังไงตำแหน่งอะไรจิตมันก็จะบอกทันทีภาพจะปรากฏชัดจริยาในสมัยนั้นมันจะปรากฏ นี่เรียกว่าเป็นวิธีใช้อารมณ์จิตของตัวเองในด้านปกปนิวาสานสุสติยานหรือว่าจุตูปป,ป,ปาติยานหรือว่าทิพยุคยานก็ตามต่อไปพูดกันใช้หมดอาตีตามสิยานเดี๋ยวก่อนเจโตปริยายานการรู้ว่าระนำจิตของตนนารู้ว่าระนำจิตของบุคคลอื่น การรู้วาระน้ำจิตของตนนี้มีความสำคัญให้สมมติอารมณ์จิตขึ้นมาเป็นสามสีเคยจิตอารมณ์ชั่วมีความก่มจิตเป็นทุกข์มีสีดำแลวสีหม,ม,มัวอารมณ์แจม่มใสความดีใจเกิดโดยหน้าธรรมปีติและถ้าเรีนหน้าปีติคือความดีใจจิตมีสีแดง จิตที่มีอารมณ์เป็นเอก,กตาตารมณเป็นเบคขาอรมณ์มจิตวางเฉยมีสีใสฝึกดูจิตของตอนเวลาเช้าเวลาสายเวลาบ่ายเวลาเย็นฝึกดูจิตของตอนอารมณ์จิตของตอนว่ามันมีสีอะไรถ้ามีสีอะไรแล้วก็สีดำหรือว่าสีแดงก็ดีจงประนามว่าจิตนี้มันเร็วมากจิตอย่างนี้เขาไม่ใช่เป็นจิตเร็วมาก ต้องเป็นจิตสีใสถ้าจิตสีใสเราจริงจะใช้ถ้าสีไม่ใสสีแดงมันดีใจก็ได้ดีใจในยดีใจด้วยมิตรและคำชมใช้ไม่ได้เรวเป็นจิตที่เร็วไม่ควรครบถ้ามันเป็นจิตมัวมันเป็นทุกข์ไอจิตที่มันจะเกิดเป็นทุกข์ได้พระปาทานยึดมันโนยยึดมันนี่ใช้ไม่ได้มันจิตเร็ว ก็ในโลกนี้มันมีสภาวะเป็นธรรมดาทั้งหมดจะไม่ยึดถือว่านั่นเป็นเราเป็นของเราถ้าต้องการให้มันทรงตัวมันไม่ได้นั่งอยู่ทุกวันทําความดีเกือบจะตายต้องการให้คนสรรเสริญทุกความรัมันก็ไม่ได้เหมือนกันเราทําความดีตามระเบียบอาจจะไม่ถูกใจผู้บังคับบัญชา เพราะว่าผู้บังคับบัญชาท่านบางท่านท่านไม่อยากดีท่านอย่าใช้ลูกน้องโกงเข้ามาให้กิน <c oughs> อย่าแก่ทุจริติดไม่ชอบอย่างนั้นท่านอย่าฟุ้งซ่านอย,นย,นยพอใจถ้าเราทําตามนั้นได้ท่านชอบท่านก็ให้รางวัลอารมณ์เราก็จะแจ่มใสแต่ว่าเราทําอย่างนั้นไม่ได้ท่าน,นไม่ชอบใจถูกด่าถูกว่ารณ์ขุนมัวนี่จิตยึดมากเกินไปไม่รักษาระเบียบินัยจิตเลวใช้ไม่ได้ จะต้องรักษาวไว้จิตอย่างเดียวคืออารมณ์ผ่องใสเท่านั้นความใสาสาของจิตเหมือนแก้วที่ยิาละล้างแล้วได้ดีนี่ได้จิตดวงนี้ปลายกดขึ้นก็สนแสดงว่าจิตเป็นปูเบคขาจิตนี่สื้อาของจิตที่จะเข้าถึงเวมเบคขาจิตจะเป็นระดับจิตขั้นดีท่านพิจารณายอย่างนี้เป็นข้อเปรียบเทียบหรือว่าเป็นอารมณ์ที่เราสร้างก็ได้ เพราะว่าถ้าจิตของบุคคลพู่นหนาแน่นไปด้วยกิเลสจิตที่ไม่มีเอาดีในเจตวปริยายานมองไปแล้วเหมือนกับก้อนเนื้อธรรมดาแต่มีสีไม่สวยก็เหมือนกันเนื้อเนื้อที่เขาแร่แล้ว,ลวนะ่ะมันไม่ได้ความอะไรบางทีก็ดำบางทีก็แดงไอ้แดงก็เหมือนกันเนื้อแดงแดงนะดีใจ ไอ้ดำดำมัวมัวมันก็เสียใจเร่าร้อนใจมันก็ดีใจก็เสียใจมันก็เร็วเหมือนกันดีใจในโลกีวิสัยมันก็เร็วเสียใจในโลกีวิสัยมันก็เร็วรวมความไวจิตนั้นทั้งจิตที่มองแล้วสภาพเหมือนกันเนื้อสดเร็วหมดเป็นจิตเรวเป็นจิตท่หนานด่นไม่ไดูกิเลสจิตที่ไม่ประกอบเป็นความดีนี่ถหากว่าท่านวอนั้นเป็นผู้ทรงฌานโลกี แล้วเราก็ได้ดูพวกเราเองสําคัญเราก็เขาเหมือนกันไม่ต้องพูดพรืกองใครก็เหมือนกัน่าน <c oughs> ได้ทานโลกีเข้าเข้าเข้าขัา้นถึงบาถมัญชนันจิตจจีล้ายกับแก้วหุ่มเนือมันก็คิดเอาไว้แล้วกันหนึ่งในสี่ข้อความหนาเพราะแก้วหุ่มเนือข้างในเป็นเรือข้างนอกเป็นแก้วหุ่ม แคเนื้อล้เนี่ยมันกลายเป็นแก้วก็เป็นึ่งในสี่แต่เป็นชานที่สองก็เป็นแก้วก็เป็นห้าสิบเปอร์เซ็นเป็นชาตที่สามก็เป็นแก้วก็เป็นเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นถ้าเป็นชาตที่สี่จิตจะใสเหมือนแก้วทั้งโลกทั้งดวงอย่างนี้จัดว่าเป็นจิตของชานสี่มีเอกคตาโกเบขาเป็นปกติจิตดวงนี้ต้องจำเอาไว้ ว่าต้องให้มันทรงอยู่ตลอดเวลาถ้ามันทรงอยู่ตลอดเวลาแล้วเรื่องทิศจุกุยานโหเป็นง่ายเหลือเกินยิ่งปะปอกรลวยเข้าปากแต่ถ้าว่าถ้าจิตเข้าถึงจุดนี้แล้วนะท่านที่มีความรู้ในขั้นนี้จริงๆท่านบอกว่าถ้ายังใช้อารมณ์จิตของตนเพื่อรู้อยู่ท่านบอกว่าใช้ไม่ได้ต้องหาทางเข้าถามถึงพระ ถามพระกันตอนไหนหยับภาพนิมิตพระองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นเป็นบรรทัดฐานเรียกว่าภาพพระพุทธนิมิตจับและเวลาต้องการอยากจะทราบอะไรก็ถามพระพระบัญชาการมาอย่างไงเป็นคําตอบที่เราด้ปรากฏรับเองแล้วก็ถูกต้องตามความเป็นจริงต้องจําไว้เลยทีเดียว ว่าพระลักษณะนี้ที่เราเห็นเราถามแล้วทรงพยากรณ์ตรงตามความเป็นจริงทุกการจําภาพกัไว้ถ้าทําอย่างนี้จนชำนาญก็เลิกฝึกวิธีอืน่นต้องการอะไรก็ถามพระต้องการอะไรก็ถามพระอาการอย่างนั้นจะปรากฏว่าพบกับความจริงทุกอย่างอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสําหรับคืนวันนี้เดี๋ยววันนี้มองเวลาก็หมดแล้วนี่ เรื่องสองในวิชาสามยังไม่จบเอารอฟังวันหน้าต่อไปสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงนมีแด่ท่านผู้รับฟังทั้งหลายทำใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมสาสนาสัาสมมาสัมพุทธเจ้าสมบรุแล้วพระบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านผู้รับฟังได้โปรดบรรลุรทมนั้นในชาติปัจจุบันนี้โดยฉับพ่ันเถิดสวัสดี